GPZ1000RX ผู้บุกเบิกแนวคิด แฟล็กชิพทัวริ่ง สู่ตำนาน ZZR ของ Kawasaki หลายคนอาจจะรู้จัก GPZ เก้าร้อย อาร์ Ninja ในฐานะรถที่เร็วที่สุดในโลกในยุค แปดสิบ แต่เชื่อหรือไม่ว่า รถที่โคตรสำคัญต่อการวางรากฐาน รถเรือธงของ Kawasaki ในยุคต่อมา คือรถที่เราจะคุยกันวันนี้ นั่นคือ Kawasaki GPZ RX หรือรหัส ZX พัน เอ ที่เปิดตัวในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดหก ถึง หนึ่งเก้าแปดแปด จุดเปลี่ยน เมื่อความเร็วไม่ใช่คำตอบเดียว ในปี หนึ่งเก้าแปดแปด เมื่อ Kawasaki เปิดตัว GPZ RX มันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแค่รถที่เร็วที่สุดเหมือนที่ เก้าร้อย อาร์ เคยทำอีกต่อไป แต่ทีมวิศวกรได้วางรากฐานแนวคิดใหม่ที่เรียกว่า New Flagship Concept พวกเขาไม่ได้ต้องการแค่ความเร็วระดับซูเปอร์สปอร์ตที่ดุดัน แต่ต้องการผสมผสานระหว่างสมรรถนะสูงสุดเข้ากับความหรูหรา ความสะดวกสบายในการขับขี่ และความมั่นคงที่ความเร็วสูง เพื่อให้รถเรือธงของค่ายนี้ขี่ง่าย สบายสำหรับการออกทริปยาวๆ และดูสมฐานะความเป็นแฟลกชิพมากยิ่งขึ้น สมรรถนะที่มาพร้อมกับความเฉลียวฉลาดด้านอากาศพลศาสตร์ ภายใต้ Fairing Aerodynamic GPZ พัน อาร์ เอ็กซ์ มาพร้อมเครื่องยนต์ สี่ สูบเรียง DOHC เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี ที่ถูกขยายมาจากพื้นฐานของ เก้าร้อย อาร์ โดยสร้างกำลังได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้า และสามารถทำความเร็วสูงสุดแตะ สองร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือเป็นความเร็วระดับสุดยอดในยุคนั้น แต่ทีเด็ดที่ทำให้มันแตกต่างจากคู่แข่งคือ ดีไซน์ครับ แฟริงเต็มตัวของมัน ดูอวบอิ่ม และลื่นไหล เน้นหลักอากาศพลศาสตร์ขั้นสุด โดย Kawasaki ได้นำความรู้จากการผลิตเครื่องบิน มาประยุกต์ใช้เต็มที่ สังเกตได้จากปีกเล็กๆ บริเวณไฟเลี้ยวหน้าและหลังที่ไม่ได้ใส่มาแค่สวย แต่ช่วยสร้าง downforce เพื่อให้รถมีความมั่นคง และเกาะถนนได้อย่างเหลือเชื่อในย่านความเร็วสูง จากความดุดันสู่ความมั่นคงที่ควบคุมง่าย นอกจากดีไซน์แล้ว โครงสร้างของรถก็ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน เพื่อสลัดภาพลักษณ์ความดุดันในอดีตออกไป โดยใช้เหล็กแรงดึงสูงสำหรับโครงสร้างหลักที่ผสมผสานกับท่ออลูมิเนียมในโครงย่อย เพื่อให้ได้ความแข็งแกร่งที่จำเป็นต่อความเร็ว แต่ก็ยังให้ความยืดหยุ่นที่ทำให้การควบคุมรถที่ทำความเร็วสูงรู้สึกนุ่มนวลและเป็นมิตรกับผู้ขับขี่มากขึ้น ความสมดุลระหว่างความเร็ว และความสบายนี่เองทำให้ GPZ พัน RX ประสบความสำเร็จอย่างสูงในตลาดโลก โดยเฉพาะในยุโรปที่ผู้ใช้ชื่นชอบรถทัวริงที่อึดถึกทนและขี่สบาย มรดกที่ส่งต่อไปยังตำนาน ZZR แนวคิด Flagship Touring ที่ GPZ พัน RX วางรากฐานไว้นี้ ได้ถูกส่งต่อไปยังรุ่น ZX สิบ และต่อยอดกลายเป็นตำนานแห่งความเร็ว คู่ความสบายอย่าง ZZR หนึ่งพันหนึ่งร้อย ในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ดังนั้น ครั้งต่อไปที่คุณจะเห็นรถสปอร์ตของ Kawasaki ที่ยิ่งใหญ่และทรงพลัง คุณสามารถย้อนกลับไปมองได้เลยว่า ต้นตระกูลที่แท้จริง และผู้บุกเบิกแนวคิดนี้ คือเจ้า GPZ พัน RX คันนี้นี่เองครับ ที่ทำให้ Kawasaki ผงาดขึ้นเป็นเจ้าพ่อแห่งรถซูเปอร์สปอร์ตมาจนถึงทุกวันนี้